วันนี้วันหวยออกนะคะไม่ว่าใครจะได้รางวัลที่
ครับ
1 หรือว่าใครจะถูกเลขท้ายกี่ตัวก็ตามนะคะแต่คนหนึ่งที่เป็นที่ฮือฮาแน่นอนวันนี้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
กับเลข 30 นายกคนที่
ใช่
30 นะคะ
ครับ
ก็สร้างความฮือฮาไม่น้อยค่ะสำหรับคุณพิธานะคะ งวดนี้ก็ถูกเลขท้าย 2 ตัวไปเลยค่ะ
ครับ
ก็ทำให้มีผู้โชคดีนะคะโหยฮือฮากันใหญ่เลย
เขาเรียกว่าวันนี้นะก็คือเลขนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเลขดังอยู่แล้วแล้วก็
ใช่
เขาเรียกว่าแฟนคลับของคุณพิธาเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการซื้อเลข30เนี่ยไว้กันเยอะทำให้พอการออกรางวัลเป็นเลขนี้มาเนี่ยนอกจากเจ้าตัวจะมีถูกรางวัลแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ข่าวว่าแฟนคลับทั้งหลายแหละที่ซื้อเลข30ไว้ก็ถูกรางวัลกันทั่วหน้าโดยทีเดียวครับวันนี้ครับโดยเลขดังกล่าวครับเป็นเลขที่เลข30เนี่ยนะฮะเป็นเลขที่นายพิธาริมเจริญรัตน์ครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับและว่าที่นายกรัฐมนตรีครับซึ่งเดินทางนะฮะไปกราบไหว้ลานเจ้าแม่จามเทวีครับขณะที่ไปจังหวัดลำพูนแล้วก็เจอกับป้าขายลอตเตอรี่ครับขอให้คุณพิธาเนี่ยช่วยซื้อลอตเตอรี่นะครับเลข30เนี่ยเมื่อวันที่14มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ค่ะ
ณวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนฮะโดยวันนั้นนะฮะคุณพิธาเนี่ยมีการชูลอตเตอรี่หมายเลขนะครับ8636630นะครับซึ่งเลขท้าย30เนี่ยครับตรงกับเป็นเลขที่เขาเรียกว่านายกคนที่30 พอดีนะน้อง่อายครับซึ่งเขาบอกว่าเลขดังกล่าวก็ถูกขายเกลี้ยงแผงเลยทีเดียวครับ
30ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
แต่ว่าพอเกิดออกเลข30นี้ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการตั้งข้อสังเกตกันเต็มไปหมดเลยฮะว่าล็อกเลขหรือเปล่านะครับแต่ล่าสุดฮะท่านอนุกูลปีดแก้วนะครับปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับในฐานะประธานกรรมการออกรางวัลประจำงวด
ค่ะ
16 มิถุนายน 2566 ก็ออกมายืนยันนะครับว่าการออกรางวัลดังกล่าวเนี่ยเป็นไปด้วยความโปร่งใสครับตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนแล้วก็มีการตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์ครบถ้วนตามมาตรฐานก่อนการออกรางวัลครับ
ค่ะก็สำหรับสลากดิจิทัลในงวด 16 มิถุนายน 2566 รางวัลที่
ครับ
1 หมายเลข 264872 ก็พบว่าเป็นจำนวนสลากที่ถูกรางวัลรวมทั้งหมด 19 ใบเลยค่ะ เป็นเงินรางวัลถึง
ครับ
114 ล้านบาท แบ่งเป็นถูก 1 ใบจำนวน 8 คนค่ะ
โอ้
ถูก 2 ใบจำนวน 3 คน แล้วก็ถูก 5 ใบจำนวน 1 คน 30 ล้านเลยนะคะพี่ก้อง
ครับ
โดยสลากดิจิทัลในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 จะมีจำนวน 18,530,500 ใบ เริ่มขายตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน 2566 เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ครับก็ตอนนี้นะครับพอเราเห็นมีข่าวนี้ออกไปนะน้องอายนะ
ค่ะ
คนในโซเชียลก็มีการมาทักกันหมดเลยว่าเอ๊ะเลขซ้ำหรือเปล่าเลขซ้ำหรือเปล่าผมก็งงว่าเลขซ้ำยังไงฮะกลับไปย้อนดูงวดวันที่16พฤษภานะ
ค่ะ
ก็ออกเป็นเลข ซึ่งถ้าเกิดเป็นคอหวยอาจจะมีการซื้อแบบที่เรียกว่าเสี่ยงโชคอ่ะ
03 นี่เป็นเลขตัวบนด้วยนะ 603 ค่ะก็
ตัวบนนะฮะแต่ว่านี่เป็นเลขตัวล่าง 30 แต่ว่าอย่าเรียกว่ามันไม่ได้ซ้ำดีกว่าทางกองสลากเองเนี่ยก็ยังออกมาย้ำเลยนะครับว่ามาตรฐานการออกรางวัลเขาเนี่ยเป็น ISO เลยนะน้องอาย
โอ้โหค่ะก็อยู่ที่ว่าเป็นดวงของใครและการเข้าวินวันนี้นะคะที่แน่ๆไม่ใช่ของอายกับของพี่ก้องแน่นอนค่ะ
ใช่ ครับ ใช่ครับวันนี้ผมก็งวดนี้ผมก็ลงทุนหนักฮะแต่ก็ไม่เข้าเหมือนกันนะครับ
ค่ะ